สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สุขุสุขคนครับ มาพ้อกันกับวัน JO1 Official ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อ มีเรื่องเล่าวดีๆมาบอกอีกแล้วครับพี่น้อง เรื่องเล่าวปาฏิหาริย์มีจริงเนาะครับ เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับลูกสาวเกี่ยวกับพ่อเอกเนาะครับ ก็คือ วงสาวน้อยครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนแรกก็ ติดงานเนาะครับคิวงานวันที่สามสิบเอ็ดตอนแรกก็อยู่อุบลมั้งครับ นะครับเนาะ ผลสุดท้ายกลายเป็นคิวรุดเนาะครับเนาะ มนาเชื่อว่ามันสิ ลงเอ่ยหมอเจาะอะไรขนาดนั้นเนาะครับเนาะ บ่เชื่อว่า ด้วยบารมีด้วยนะมันสิ เฮ็ดให้ นะครับวันที่สามสิบเอ็ดกลายเป็นคิวว่างเนาะครับเนาะ พ่อเอกแม่หน่อยก็เลยจ้างมาลงที่บ้านตัวเองเลยเนาะครับ เพราะว่าวันที่หนึ่งก็เป็น ขึ้นบ้านใหม่ นะครับเนาะ ก็พอดีเลยกับได้สาวหน่อยมางั้น ได้สาวหน่อยมาเข้าดาวอยู่บ้านน้องคู่อยู่บ้าน พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีหลีเนาะครับเนาะ หลังจาก โอ้ยมันหาบ่ได้ง่ายๆพ่อเอกก็ว่าหาบ่ได้ง่ายๆเนาะครับเนาะ เรื่องแบบนี้ จากที่ว่ามีคนสิเอาเอาอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ผลสุดท้ายเพิ่นก็เลื่อนนัด มันก็เลย พ่อเอกก็เลยเหมาะเจาะก็เลยเอาพอดีเลย วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ไปเข้าดาวกันอยู่บ้านน้องคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดไปเข้าดาววันที่หนึ่งก็ ขึ้นบ้านแม่ลูกสาวพอดีโอ้ย มันน่าเหลือเชื่อเนาะครับเนาะ ทางคนก็ว่าเอ๊ะสามสิบเอ็ดทางสิไปเข้าดาวสิเนาะวันที่หนึ่งจังสิไปขึ้นบ้านลูกสาว ผลสุดท้ายมันก็ได้คิวมาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้ได้คิวหลุดของสาวน้อยมากพอดีครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวา เนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ครับว่า สิเอาลง ในไหนาข้างบ้าน หรือสิเอาไปที่ โรงเรียนคือเก่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นไปเบิ่งที่ทางก่อน ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะแต่เพิ่นสิมาแจ้งข่าวอีกเทื่อ แต่ที่แน่ๆได้แล้วล่ะครับสามสิบเอ็ดนี่สาวน้อยครับไปเข้าดาวอยู่ บ้านน้องคู่ บ้านอีหลาเฮาบ้านลูกสาวนะครับพี่น้อง ไปม่วนนำกันที่นี่โอ้ยมันน่าเชื่อครับ เหลือเชื่อจริงๆนะครับเนาะ เหลือเชื่อ เรื่องแบบนี้มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเนาะ ตอนแรกก็สิได้แต่รถแห่ มาวันที่หนึ่ง เพราะพ่อเอกเพิ่นก็ว่าอยู่วันที่สามสิบเอ็ดสาวน้อยเฮาบ่ว่าง แต่พอมามื้อนี้ได้ยินข่าวว่า งานหลุดก็เสร็จพ่อเอกทันทีเลยเสร็จกำนันเอกทันทีเลย กำนันเอกโปรโมชั่นนะครับเนาะเพิ่นก็จัดไปเลยพ่อเอกเฮา จัดไปที่บ้าน หนองคูเลย นะครับเนาะเพราะว่าวันที่หนึ่งก็ ขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวโอ้ย เป็นเลิก การย่ามดีเนาะครับเนาะ เป็นเลิกดี เป็นปรากฏการณ์อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ายอ่อเนาะครับค่ายอ่อ ค่ายอ่อเริ่มเห็นงานอีกแล้วนะครับเนาะ สำหรับอีหลาเฮา นี่แหละครับ บ่ต้องเดินทางไปไกลเนาะครับ บ่ต้องไปแสดงหม้องอื่นเลยยามมื้อเช้ามาขึ้นบ้านอันนี้ เล่นอยู่บ้านเจ้าของเลยยามมื้อเช้าก็ ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ นะครับคนในวงก็สิได้ไปม่วนซื่นโฮเซลนำกัน นี่แหละครับพี่น้องมันน่าเหลือเชื่อเนาะ เรื่องเล่าแบบนี้ มันก็ถ้าเรา บ่ได้ยินบ่ได้เห็นเราก็บ่เชื่อนะครับแต่อันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วครับเนาะ กับ คิวงานวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ จนว่า สอนนุชเพิ่นก็ได้โพสต์แล้วครับเนาะว่า ขอบคุณเนาะครับขอบคุณ ขอบคุณ พ่อเอกแม่หน่อยสามสิบเอ็ดธันวาหกเจ็ดเนาะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง งานขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวพอดีครับเข่าดาวพอดี พี่น้องเอ้ย ไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่เนี่ยไปเข้าดาวอยู่บ้านลูกสาวน้ำกัน นะครับเนาะนี่แหละครับก็มีข่าวดีมาเว้ามาจานะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ถือว่า ปาฏิหาริย์มีจริงแล้วครับ มันเกิดขึ้นอีหลีนะครับเนาะ นี่แหละครับ มีเรื่องมาเล่าซ้ำนี่แหละครับพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้ครับฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม